ควรจะช่วยเหลือจุนเจือญาติพี่น้องบ้างอะนะ คือบางที เราสบายแต่ว่าญาติพี่น้องยังลำบากอยู่เงี้ย เราก็ควรจะช่วยเหลือให้เขา ไม่เป็นทุกข์นะ อย่างเราอะ บางทีอะ เราก็มานั่งนึกถึงตัวเองนะว่าเราก็ไปช้อปปิ้งอะไรที่มันบางทีมันไม่จำเป็นเลยอะ แล้วก็ บางทีของที่บางทีมันจำเป็นแหละแต่ว่ามันก็ยังไม่ต้องใช้ตอนนี้ เราก็ มานั่งนึกถึงบางญาติพี่น้องเราบางคนเขาก็ยังลำบากอยู่นะ เราก็นั่งคิดในใจว่าเอ้ยเราน่าจะเอาส่วนเนี้ยไปช่วยให้เขาพ้นทุกข์ก่อนนะอะไรเงี้ยให้เขาไม่ลำบากก่อนเพราะว่าในส่วนของเขาเนี่ยยังจำเป็นอยู่อะไรเงี้ยนะ เราก็เลย บางทีเราก็เลย บางทีเราอยากได้แบบได้ของสิ่งนี้เราอยากช้อปปิ้งมากเลย แต่ว่ามันไม่ได้สิ่งที่จำเป็นเลยแต่มันเป็นสิ่งของที่เราอยากได้อะ เราก็ต้องตัดกิเลสออกไปอะ เพราะว่าเราคิดว่ามันไม่จำเป็นอะเราก็คิดว่าเอาเงินส่วนเนี้ยที่เราจะไปช้อปปิ้งในที่มันไม่จำเป็นอะ ที่มันจะมา บำรุงบำเรอกิเลสเราอะไรเงี้ย เราก็เอาไปช่วยเหลือญาติพี่น้องดีกว่าอะไรเงี้ยนะ เราก็เลยอย่างวันนี้เราว่าจะช้อปปิ้ง แต่เราก็อยากได้อะแต่มันก็เป็นของไม่จำเป็นหรอกแต่เราก็คิดในใจว่าเอ๊ะญาติพี่น้องเราเขาก็ยังบางคนเขาก็ยัง ลำบากอยู่นะอะไรเงี้ย เราก็เลย ไม่ได้ไปช้อปปิ้งอะนะก็เลยเอาเงินส่วนตรงเนี้ยไปช่วยเหลือญาติพี่น้อง เราก็ไม่ใช่คนฐานะร่ำรวยอะไรนะที่จะบอกว่ามีเงินมากพอจะไปช้อปปิ้งอะไรหรูหราแพงๆในสิ่งที่เราอยากได้นะหรือไม่ก็ไม่ได้มีเงินมากมายที่จะไปจุนเจือญาติพี่น้องให้เขาแบบสบายพ้นทุกข์ได้อะเพียงแต่ว่าเราก็ช่วยเท่าที่กำลังเรามีเท่าที่เราช่วยได้นะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็บางทีอาจจะช่วยเรื่องค่ากินค่าใช้จ่ายอะไรที่จำเป็นอะไรนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นเงินก้อนใหญ่มันก็อาจจะเป็นเงินเดือนของเราที่ได้แต่ละเดือนนะ ก็ไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบ่งๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็แบ่งไปช่วยทุกเดือนแหละอะไรเงี้ยคืออะไรช่วยได้ก็ได้ก็ช่วยได้นะแล้วก็ช่วยในสิ่งที่จำเป็นนะ คือ ถ้าแบบว่า ถ้าจำเป็นอะแล้วเขามาขอความช่วยเหลือเราอะ เราช่วยนะถ้าเรารู้ว่ามันจำเป็นอะแต่ถ้าเป็นอะไรที่มันไม่จำเป็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่ช่วยนะ มันจะมีแบบญาติที่แบบว่า บางคนที่เขาจำเป็นจริงบางทีเขาก็ บางทีก็ไม่มี ซื้ออาหารไม่มีกินอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ ไม่มีค่าใช้จ่ายที่จำเป็น <coughs> อย่าง <coughs> ค่าเล่าเรียนลูกหรืออะไรเงี้ย ช่วยเด็กเรื่องการศึกษาเนี่ยเราช่วยนะช่วยลูกเขาเรื่องการศึกษาเราก็ช่วย แต่ว่าก็มีบางคนที่เรารู้จักก็ มาขอยืมเนี่ยไปเล่นการพนันอย่างเงี้ยแบบคล้ายๆกับว่าไปใช้หนี้นอกระบบ เราคิดว่าเขาอาจจะติดการพนันอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่ช่วยนะ ถ้ามายืมเราไปใช้อะไรที่มันไม่จำเป็นอย่างเงี้ยเราจะไม่ช่วยแต่ถ้าอะไรที่จำเป็นอ่ะเราช่วยนะอย่างเรื่องไม่มีกินอย่างเงี้ยไม่มีอาหารกินอย่างเงี้ยเราช่วย ไม่มีค่าใช้จ่ายจำเป็นอย่างเงี้ยค่าเล่าเรียนลูกอย่างรถเสียหรืออะไรที่เขาต้องไปทำงานไปเรียนหนังสืออย่างเงี้ยเราช่วยอะไรที่จำเป็นเนี่ยเราช่วย แต่ถ้าแบบมาอะไรที่มาขอที่ในสิ่งที่แบบมาให้เราช่วยในสิ่งที่ ไม่ควรอ่ะเขาไม่ควรทำอย่างเช่นเขาอาจจะไปเล่นการพนันแล้วก็ไปกู้หนี้นอกระบบอย่างเงี้ยซึ่ง อันนี้เราไม่อยากช่วยเลยนะความรู้สึกเหมือนว่า คือเราทำงานเหนื่อยมากอะไรเงี้ยกว่าจะได้เงินนะคือก็ทำคลิปสร้างรายได้แหละกว่าจะได้เงินแต่ละอะไรเงี้ยแต่ละบาทมันก็เหนื่อย อดนอนบ้างอะไรบ้างนะอะไรเงี้ยมันเหนื่อยแหละบางทีก็หิวข้าวก็ต้องมาตัดคลิปโพสต์ก่อนอะไรเงี้ยเนาะเราก็เหนื่อยในการทำนะ แต่ว่า เราก็อยากจะใช้เงินตรงเนี้ยในสิ่งที่จำเป็นจริงๆช่วยคนอื่นถ้าช่วยก็ต้องจำเป็นจริงๆนะแต่ถ้า ไป เล่นการพนันแล้วมา ติดหนี้นอกระบบแล้วมาขอยืมเงินเราไปใช้หนี้นอกระบบเนี่ย เราไม่ช่วยนะเพราะเหมือนกับว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเลยอะ มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะต้องช่วยอะ คือเขาไปเล่นการพนันหรือไปติดหนี้นอกระบบอะไรเพื่อบำรุงบำเรอกิเลสตัวเองอะไม่รู้จักระงับกิเลสตัวเองอะแล้วก็มายืมเงินเราเพื่อไปใช้หนี้แล้วเราก็คิดว่ามันควรเหรอที่เราจะต้อง เอาเงินที่เราลำบากเดือดร้อน มากมายไปช่วยอะคือ ในเงินที่เราแบบว่าทำงานเหนื่อยอะเหนื่อยมากๆแล้วเราต้องไปช่วยตรงเนี้ย แล้วเขาก็เอาเงินของเราไปใช้แบบสบายไปใช้หนี้สบายๆเหรอโดยที่เขาแบบไม่ได้ออกแรงอะไรเลยในการหาเงินมาเลี้ยงชีพมาดำรงชีพเลยอะ แล้วเอาเงินตรงเราไป ใช้ในการแบบ ใช้จ่ายบำรุงบำเรอกิเลสตัวเองอะใช้หนี้นอกระบบอะแล้วเขาไม่ได้เสียแรงไม่ได้แบบใช้แรงกายในการทำงานเพื่อไปใช้หนี้ให้ตัวเองเลยอะอยู่ๆก็มาเอาเงินจากเราไปอย่างเงี้ย แล้วก็ มันง่ายไปไหมอะ คืออีกคนนึงทำงานด้วยความเหนื่อยอีกคนนึงก็ไปทำอะไรที่บำเรอกิเลสตัวเองแล้วแบบ ด้วยความสบายอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงเวลาพอไม่มีใช้หนี้ก็มาเอาเงินจากคนที่เขาทำงานหนักๆเหนื่อยๆอะ ไป ใช้หนี้ให้ตัวเองโดยที่ตัวเองไม่ได้ออกแรงอะไรเลยอะแค่วันๆก็ ไป เล่นการพนันแล้วก็บำเรอกิเลสแล้วก็ถึงเวลาพอไม่มีเงินจ่ายก็มาให้คนอื่นไป ใช้หนี้ให้คนที่เขาทำงานเหนื่อยๆอ่ะ มันถูกแล้วเหรอ มันไม่ควรนะเราคิดว่า ถ้าคุณอยากจะได้เงินหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องทำงานหาเงินด้วยตัวเองใช่ไหม ไม่ใช่ว่าให้คนอื่นเขาไปอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาทำงานเหนื่อย ไปใช้หนี้ให้แทนคุณทั้งที่มันเป็นหนี้ที่แบบมันไม่ควรจะต้องไปจ่ายเลยอะ แล้วเงินบางทีอะ ถ้าจำเป็นอะเราช่วยนะไม่มีอาหารทานหรือไม่ก็ จำเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเนี่ยเราพร้อมช่วยนะบางทีเราก็สละแบบ สิ่งที่เราอยากได้อะสละเงินตรงเนี้ยบางทีเราอยากซื้อสิ่งนี้แหละ แต่มันไม่ได้จำเป็นสำหรับเราแต่เราอยากได้เราก็ตัดใจแล้วเราก็เอาเงินก้อนนี้ไปช่วยเขาในสิ่งที่จำเป็นแต่ถ้าไม่จำเป็นเนี่ย เราก็ไม่อยากช่วยเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเหนื่อยอะแล้วคุณมาเอาเงินจากเราง่ายๆไปใช้หนี้ง่ายๆเนี่ยโดยที่คุณไม่ได้เหนื่อยอะไรในการ ทำงานหาเงินเลยอะ มันก็ไม่ควรไงคือก็ไม่ควรเอาเปรียบคนอื่นนะ ถ้าอยากได้อะไรก็ควรทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ยนอกจากว่ามันสุดวิสัยจริงๆสุดความสามารถจริงๆใช่ไหมก็ถึงขอความช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยอันนี้เราช่วยนะถ้าจำเป็นจริงๆเราช่วย อย่างบางคนที่เขาไม่มีจะกินแล้วก็เขา เรื่องการศึกษาของลูกช่วยลูก ต้อง ช่วยเด็กเรื่องการศึกษาอย่างเงี้ยเราก็ช่วยนะ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่จำเป็นนี่เราไม่อยากช่วยเลย นี่เราก็พูดถึงความรู้สึกตัวเองนะว่า แต่บางทีอ่ะ บางครั้งที่เราสบายอ่ะ เราก็ไปนั่งนึกถึงญาติที่เขาเดือดร้อนนะ เอ๊ะ เราสบายแต่ว่าไปซื้อของอะไรฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยแล้วญาติที่เขายังเดือดร้อนอยู่ละอะไรเงี้ยเราก็คิดในใจว่าเอ้ยเราเอาเงินตรงเนี้ยที่เราจะไปใช้ของฟุ่มเฟือยซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นกับเราเลยไปช่วยเหลือญาติพี่น้องให้เขาพ้นทุกข์ให้เขาสบายไม่ดีกว่าหรออะไรเงี้ย เพราะบางคนเขาก็ยังไม่มีจะกินแล้วก็ คือถ้าไม่มีจะกินนะแล้วก็ ความเป็นอยู่บ้านก็ยัง อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเช่าอยู่อะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้อยู่แบบสบายไง เราก็คิดในใจว่าเฮ้ย เขาก็ยังทำงานลำบากกว่าจะหาเงินได้แล้วก็ บางทีก็อดมื้อกินมื้ออะไรเงี้ยลำบากอ่ะ เราก็มานั่งคิดว่าเอ้ยเราก็บางทีเราก็คิดว่าเราจะ ตัดใจ ไม่ช้อปปิ้งในสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วเอาเงินตรงก้อนเนี้ยไปช่วยญาติพี่น้องที่เขาเดือดร้อนดีกว่าที่เขาจำเป็นต้องใช้ก้อนนี้ดีกว่า แต่เราก็ต้องมั่นใจว่าเขาจำเป็นต้องใช้นะถ้าเขาไม่ได้จำเป็นต้องใช้ก้อนนี้เขาเอาเงินไปใช้แบบ ไร้สาระเนี่ย เราก็ไม่ช่วยนะเราจะช่วยแต่คนที่เราควรช่วยเท่านั้น